สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีคำสารภาพอีกครั้งหนึ่งของศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะครับซึ่งเคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนแล้วก็มาอยู่กับพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็สุดท้ายลงเอยที่รวมไทยสร้างชาติสสเก่าของอุตรดิตถ์นะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าโจรกลับใจศรัณย์วุฒิชูลุงตู่ของจริง สารภาพจ้องเล่นงานแต่ไม่เจอเรื่องโกง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุซึ่งเป็นผู้สมัครสสอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ขึ้นเวทีปราศัย โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยยืนยันมาตลอดนะครับว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนและดีที่สุด พวกเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตย เป็นอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้า เราจะพาชาติไปสู่ความยิ่งใหญ่และสงบมีความสุขทุกคนทั้งแผ่นดิน วันนี้คนทั้งแผ่นดินเนี่ยตาสว่างแล้วนะครับว่าประชาธิปไตยจอมปลอมปล้นชาติเนี่ยไม่มีใครเชื่ออีกแล้วครับ ผมคนหนึ่ง จะมาประกาศให้คนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยตาสว่างและขอให้เชิดชูพลเอกประยุทธ์ว่านี่แหละครับคือของจริง สาเหตุที่ผมไม่อยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมสารภาพเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นโจรเนี่ยก็เป็นโจรที่กลับใจนั่นแหละครับเคยพยายามจะสังหารท่านในสภา หาเรื่องอภิปรายทุกรูปแบบแต่สุดท้ายเนี่ย ไม่มีครับ ท่านไม่มีปัญหาเรื่องการโกงกินไม่มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเลยผมอภิปรายท่านเนี่ยยากที่สุดนะครับ